หนู เห็นพ่อจ๋ายัง
เห็นแล้ว น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากเลย ขึ้นนี่ไงลูก ขึ้นข้างเลย
สวัสดีครับผมกรพิธีกรสาว มา ทำไมว่าคุณสูง
คุณอยู่
สวัสดีครับสกายธนพรรับผู้ชม
สวัสดีครับอุ้ยเราเจอคนดังแล้วครับสวัสดีครับ ที่หนึ่งจังเลยอุ้ย
ฉันไปหาเธอ
คนดังมากเลยอ่ะ
ฉันไปหาเธอแต่ว่าเธอไปไหนไม่รู้
ไปเฝ้านางเอกน้อย
ไปเฝ้านางเอกน้อย
พระเอกอันนี้ก็พระเอกพระเอกอลังการโชว์นะนี่
อ๋อสวัสดีค่ะชื่ออะไรครับ อ๋อน้องฟิล์มก็อยู่นี่
แฟนนี่ฟิล์มแฟนนี่
เป็นยังไงบ้างไปอยู่นู่นแล้วอ่ะ
สบายดีครับเรื่อยๆกินเขาอะไรหมด
ไม่น่าหรออ้วนขึ้น
หมดไปแล้ว กำลังมา ถึง กำลัง
เดี๋ยว ตื่นแล้วบ่ค่ะ
โอ้ย คือกันก็พอเนาะพอกับท่านตื่นไปเลยเราส้มเหรอ
เป็นจังสี่บ่อาย
มากันจะคนนี่ลูก มากันพอกับลูกนี่บอก
มาสี่คน
โอ้มาสี่คนอยู่
เอา ใช่ เอาอีหนูสีเหลืองปนันตีเขาโบราณ
ก็ว่าอียังสั่น
อีโรแล้วมันกินเขาโดนต้องมาหอดเขาจะชอบกินอยู่
โอ้ยมาเดี๋ยวมาเปลี่ยนเขาคนละของเขาเป็นจังไหนก็ว่า
เป็นผู้ใดล่ะคุณมา
เอา บอลดูพ่อแม่ก็
ทีมงานบ่นี่
สวัสดีค่ะ
ทีมงานบ่นี่
ฝากน้องสาวล่ะ
โอ้ย
ที่หลาน้องไม้เลยค่ะ
โอ้ ตบมือต้อนรับน้องใหม่มาชุมแพเลยค่ะ
อันนี้โมแมน
เอาคือว่าน้องใหม่สั่น
อันนี้น้องไม้เพชรบ้านแพง
โอ้
น้องไม้ตะวันหนาเก่า เอาผู้ใดล่ะเนี่ย ตกใจเบิด
สวัสดีบ้า เอาลูก
ผู้ใดล่ะเนี่ยหนาดำๆเนี่ย
ลงสองเจ้าแหละครับ
โอ้ยก็ใส่หน้ากากมาอย่างนี้ว่าจะไปเรียนห้อง
หนู เห็นพ่อจ๋ายัง
เห็นแล้ว น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากเลย
สวัสดีครับ
ขึ้นนี่ไงลูก ขึ้นข้างเลย
สวัสดีครับผมกรพิธีกรสาว มา ทำไมว่าคุณสูง
คุณอยู่
สวัสดีครับสกายธนพรรับผู้ชม
อ๋อพอดีบอลอยู่ว่าข้าวหลังเนี่ย
สวัสดีครับอุ้ยเราเจอคนดังอีกแล้วครับสวัสดีครับ คิดถึงจังเลยอุ้ย
ฉันไปหาเธอ
คนดังมากเลยอ่ะ
ฉันไปหาเธอแต่ว่าเธอไปไหนไม่รู้
ไปเฝ้า